ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาบอกข่าวนะครับผม ซึ่งข่าวนั้นน่ะ เป็นข่าวดีนะครับ ซึ่งนะ เป็นข่าว เป็นข่าวดีสำหรับคนที่มีพรีเมียมนะครับ นั่น เมื่อไม่นานมานี้นะฮะ Roblox ได้ ได้ลดราคาสินค้า UGC สำหรับคนที่มีพรีเมียมนะฮะ โดยสังเกตจาก โลโก้พรีเมียมนะฮะ เราจะให้ดูตัวอย่าง อย่างเนี้ยนะฮะ ฮีโร่โลบนะฮะ อย่างตัวยกตัวอย่างเนี้ยมีพรีเมียมนะฮะ ซึ่งนะราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม Robux นะฮะ ถ้าส่วนถ้าถ้าคุณมีพรีเมียมนะฮะ คุณอันเนี้ยสามอันเนี้ยคุณจะได้ลดสิคุณจะได้ลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อย Robux นะฮะ แล้วขอแล้ว อีกตัวอย่างนะก็คือกัวแดนดากอนนะ ก็ก็ลดราคาเหมือนกันนะโดกันดากอนนะ ก็ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับคนที่มีพรีเมียม โดยราคาปกติของมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า Robux ส่วน สำหรับคนที่มีพรีเมียมก็ราคา หนึ่งร้อยหนึ่ง Robux นะครับ ซึ่งนะ ถ้าคุณอยากได้ส่วนลดนะ คุณจำเป็นต้องสมัครพรีเมียมนะฮะ สำหรับ Robux พรีเมียมฮะ จะมีสามราคานะครับผม ได้แก่ สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือราวประมาณ ก็ราวประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทเนาะ ต่อเดือนนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็จะได้ สี่ร้อยห้าสิบ Robux ต่อเดือน นะฮะ ส่วนมาดูราคาที่สองนะ ราคา ก็ราคา ก็จะได้ หนึ่งพัน Robux ต่อเดือนนะ ก็ราวอยู่ที่ประมาณ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะ สำหรับราคาเนี้ยก็จะได้ หนึ่งพัน Robux ต่อเดือน นะ ส่วนราคาที่สามนะฮะ สำหรับราคาอันเนี้ยแพงนะฮะ แพแพงสุดนะ ซึ่ง ซึ่งราคาของมันอยู่ที่ หก เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะ ซึ่งก็ได้ประมาณ สองพันสองร้อย Robux ต่อเดือนนะฮะ การที่ซื้อ Robux พรีเมียมดียังไงนะ ก็จะได้ Robux เพิ่มนะ เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่บอกไว้ก่อนนะ การที่ ได้ Robux เพิ่มนี่ ต้องซื้อกับทาง Roblox เท่านั้นนะ ต่อมานะ ขายได้นะ ขายของได้นะ ก็จะขายของได้แล้วก็หา Robux ได้นะ และเราก็สามารถ แลกของได้นะ ซึ่งการแลกของ นะ การแลกของต้อง การแลกของกับเพื่อน โดยเพื่อนน่ะ ต้องมีพรีเมียมเหมือนกันนะครับผมไม่งั้นจะแลกไม่ได้นะฮะ ก็นะครับ ก็สวัสดีนะ ผมต้อง ลาไปก่อนนะครับ ข้อมูลจากเพจ RBXNews ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ